สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Ducati รุ่น Hypermotard 698 Mono นะครับ ก็ผมอยากจะมาพูดคุยกันในฐานะ user นะครับของคนที่เคยใช้งานในรถของแนวนี้นะครับนั่นก็คือรถในแนว motard นะครับ ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงในมุมมองของผมนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดจะซื้อเป็นบิ๊กไบค์คันเดียวเนี่ย นะครับ บางคนอาจจะเป็นคันเดียวในชีวิตเลยก็ได้นะครับ มันจะคุ้มไหมนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ ก็การจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ราคา 4-5 แสนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางครั้งอาจจะต้องตัดสินใจดีๆนะครับ ว่าเราจะใช้คันไหน รถคันไหนคือรถในฝันคันไหนคือเหมาะกับเรานะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นรถคันเดียวในชีวิตก็เป็นได้นะครับ โอเค พูดถึงเรื่องราคาก่อน นะครับ ตอนแรกเนี่ยราคาเท่าที่ผมทราบมาจากหลาย ๆ สื่อ ไม่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศ หรือว่าทางการวิเคราะห์ของสื่อไทยก็ดีเนี่ยนะครับ เห็นเขาว่ามันราคาจะประมาณ 500,000นะครับ ผมก็รู้สึกว่าถ้ามันมา 500,000เนี่ยผมว่ามันแพงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เปิดตัวด้วยราคาที่ประมาณ 450,000นะครับสำหรับรุ่น standard ส่วนรุ่นพิเศษเนี่ยก็ราคาประมาณ 490,000 ก็คือ 500,000 นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นตัวพิเศษเลยที่มีslipper clutch แล้วก็มี option ต่างๆ แล้วก็สีสันสวยงามนะครับ ในเรื่องของราคาเนี่ยผมรู้สึกว่า แพงไหมก็เฉยๆนะ รู้สึกว่าแอบแพงนิดนึง แต่ว่าคิดว่ายังพอไหวนะครับ กับราคานี้กับรถที่ มีความคล่องตัวสูง นะครับ ราคาเนี่ยถ้าเกิดคนมองผิวเผินเนี่ยมันอาจจะดูแพงนะครับ ในสายตาของหลาย ๆ คน เพราะว่า อาจจะมองแค่ว่ามันรถสูบเดียวอ่ะทำไมราคามันไปขนาดนี้ นะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยสิ่งที่เขาให้มานะครับ อันนี้ผมไม่พูดถึงเรื่อง option เลยนะ ผมพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวที่ทำได้เนี่ย ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับ เพราะว่า ด้วยแรงม้า ด้วยแรง torque ด้วยน้ำหนักตัว นะครับ มันทำให้รถคันนี้ ถึงผมจะไม่เคยขี่เนี่ย แต่ผมรู้เลยว่ามันเป็นรถที่ขี่แบบสนุกมากๆแน่นอน นะครับ ถึงผมจะเคยขี่แค่คลาส300ในลักษณะของรถ motard เนี่ยนะครับ ขนาด 300 ซีซีที่ผมขี่เนี่ย ซึ่งเป็น CRF motard เนี่ย ผมยังรู้สึกว่ามันสนุกมากนะครับ แล้วคันนี้ที่เป็น รถที่ CC มากกว่าถึง 2 เท่าเนี่ยนะครับ แล้วก็น้ำหนักพอๆกันเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันคงจะให้feeling ความสนุกที่สุดยอดไปเลยนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เรื่องของ การที่เป็นรถ1สูบนะครับ จริงๆแล้วรถ motard เนี่ยหรือว่ารถพวกวิบากเนี่ยนะครับ การเป็นรถ1สูบเนี่ยมันคือความเหมาะสมที่สุดๆแล้วนะครับเพราะว่า ด้วยน้ำหนักที่มันน้อยนะครับน้ำหนักที่มันน้อยแล้วการที่เราจะขับรถในสไตล์นี้ส่วนใหญ่ก็ต้องการความคล่องตัว นะครับแล้วก็ ซุ้มเสียงเนี่ยนะครับเวลาขับรถในสไตล์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเสียงมันมาสูบเดียวเนี่ยแล้วเสียงมันแน่นๆหน่อยเนี่ยนะครับมันจะเป็นรถสไตล์แบบ หนึ่งสูบลูกโตนะครับแล้วมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับ มันเป็นความรู้สึกของการขี่รถวิบากรถ motard ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดมันเสียงมา2สูบเนี่ยผมรู้สึกว่าอรรถรสมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่อาจจะไม่มากอย่าง Hypermotard ตัวเก่าๆอย่างเงี้ยที่เป็น2สูบอย่างเงี้ยนะครับพอเสียงเป็น2สูบเนี่ยถามว่ามันโอเคไหมมันก็ใช่นะครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอกลักษณ์แล้วกันนะครับเอกลักษณ์ของรถที่เป็นรถสไตล์วิบากหรือ motard เนี่ยผมว่ายังไงมันก็ต้อง1สูบนะครับ แล้วก็การที่เป็น1สูบเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเรื่องของความร้อนเนี่ยมันอาจจะดีด้วยนะครับเพราะว่า Ducati เนี่ยนะครับอย่างรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของความร้อนนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนผมก็เคยขี่รุ่น Monster แต่ว่าเป็นตัวเก่าและตัว821อย่างเงี้ยนะครับมันก็ความร้อนมันสูงนะครับโอเคถึงรุ่นหลังๆเนี่ยความร้อนมันจะไม่สูงมากนะครับ ถึงเป็น2สูบแล้วก็ตามความร้อนอาจจะไม่สูงมากแต่มันก็ยังร้อนอยู่ดีนะครับผมคิดว่ามันยังร้อนอยู่ดีนะครับแต่พอเป็นสูบเดียวเนี่ยนะครับ ถามว่ามันร้อนไหมผมว่ามันก็คงร้อนแหละเพราะเครื่องมัน600ซีซีนะครับแต่ว่าจากที่ผมเคยขี่ CRF 300 กับเคยขี่ Benelli 300 ที่เป็น2สูบเนี่ยความร้อนผมรู้สึกว่ามันต่างกันชัดเจน นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด มาขี่เป็นสูบเดียวในลักษณะของ600ซีซีที่เป็น Hypermotard ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าความร้อนไม่สูงมากเนี่ยผมคิดว่าอาจจะขี่สบายขึ้น นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมคิดไว้นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคิดว่าการซ่อมเนี่ย มันอาจจะถูกเงินกว่าพอสมควรเลยแหละกับรถ2สูบนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ารถ Ducati เนี่ยการที่เอาไปซ่อมข้างนอกหรือว่าเอาไปเข้าร้านทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เพราะผมก็ไม่เคยขี่ นะครับ แต่ผมวิเคราะห์ไว้ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นรถสูบเดียวนะครับการซ่อมบำรุงการทำอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าต่อให้เข้าศูนย์เองก็ตามเนี่ยมันก็ค่าใช้จ่ายมันอาจจะถูกกว่าพอสมควรเลยนะครับ เรื่องต่อมานะครับ จะพูดถึงเรื่องดีไซน์นะครับอันนี้ผมว่าแล้วแต่ปัจเจกบุคคลเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่ผมเนี่ยผมชอบผมว่ารถมันเท่ดี นะครับแล้วก็มันมีความดูปราดเปรียวดูเพียวกว่า Hyper รุ่นก่อนๆนะครับ ก็ ตัวก่อนที่เป็น2สูบเนี่ยด้วยความรู้สึกที่มันน้ำหนักมันเยอะมันเลยรู้สึกว่ารถมันหนัก นะครับแล้วก็ ดีไซน์เนี่ยผมว่า ตัว Hyper ตัว2สูบเนี่ยตัวเก่าเนี่ยนะครับมันอาจจะรู้สึกมัน มันดูสปอร์ตมันให้อารมณ์สปอร์ตมากเกินไปนิดนึงนะครับมันขาดอารมณ์ความเป็นวิบากไปหน่อย นะครับมันให้อารมณ์สปอร์ตเกินไปนะครับแต่พอเป็นตัวเนี้ยตัว698 mono เนี่ยสูบเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีอารมณ์รถวิบากอยู่ นะครับ มันมีอารมณ์ของความเป็นวิบากอยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของสีเนี่ย ผมชอบสีนะคือส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบสีแดงสีดำอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตัวพิเศษตัว RVE เนี่ยที่เป็นล้อ two-tone 2สีเนี่ยนะครับผมชอบมากเลยผมรู้สึกคิดถึง CRF ผมเลยที่ขายไป นะเพราะว่าผมก็จะแต่งสไตล์สีดำแดงแล้วก็ล้อ two-tone สีดำแดงเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่ามันสวยโดนใจนะครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการใช้งานนะครับก็ผมว่า ด้วยถนนประเทศไทย นะครับจริงๆผมก็พูดเรื่องนี้บ่อยนะถนนประเทศไทยเนี่ยมันแย่ นะครับและบางทีถ้าเราขี่รถสปอร์ตแบบสปอร์ตจ๋าๆเนี่ยนะครับมันบางทีมันช่วงล่างมันรับไม่ไหวนะครับถึงรับไหวแต่มันก็จะมีความแข็งกระด้าง สะท้านประมาณนั้นนะครับแต่การที่มาขี่รถ motard นะครับมันก็คือวิบากในเมืองนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแหละนะครับต่อให้ไม่ได้ขี่แค่ในเมืองก็ตามเนี่ยขี่ออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ บางเส้นทางถนนก็ไม่ดีนะครับบางเส้นทางก็เจอเซอร์ไพรส์ฉุกเฉินเจอหินเจอทรายนะครับบางทีก็เจอหลุมเจอท่อนไม้เจออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กลางถนนที่เราแบบเซอร์ไพรส์นะครับและด้วยการที่เป็นรถสไตล์ ความเร็วสูงเนี้ยรถซีซีสูงเนี้ยนะครับบางทีขี่มาเร็วเนี่ยถ้าเกิดเราเอารถไม่อยู่เนี่ยนะครับบางครั้งจำเป็นก็ต้องข้ามอุปสรรคนั้นไปแต่การที่เป็นรถวิบากเนี่ยนะครับมันก็จะมีเพิ่มโอกาสในการผ่านอุปสรรคได้ง่ายกว่า นะครับถามว่ารถ adventure ทำได้ไหมถ้าเราขี่รถ adventure มาสมมติขี่ Africa Twin ขี่ GS มาอย่างเงี้ย มันก็ได้ นะครับแต่ว่า ผมว่าด้วยน้ำหนักที่มันเยอะมันก็จะมีความเสียวๆอยู่นิดนึง นะครับแต่เงี้ยน้ำหนักมันเบาเนี่ยบางทีแบบมันเกิดอะไรขึ้นมันก็จะพลิกรถมันจะคุมรถได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้ เรื่องของ การนั่งแล้วกันนะครับคือรถวิบากเนี่ย pain point เลยนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นแบบอุปสรรคหลักๆที่ผมคิดเอาไว้เลยนะที่ผมเจอมากับตัวคือเบาะนะครับคือเบาะมันนั่งไม่สบายเบาะมันแข็งแข็งและสั้นนะครับ คือมันเหมาะกับการขี่คนเดียว แล้วก็คนซ้อนเนี่ยนั่งไม่สบายเพราะว่าพักเท้าคนซ้อนจะสูงนะครับ เวลานั่งเนี่ยเขาต้องยกขาขึ้นสูง เพื่อหลบท่อไอเสียเพราะว่าท่อไอเสียมันเดินขึ้นมาสูงนะครับต้องยกขาขึ้นมาสูงเนี่ยทำให้แบบมันจะเมื่อยต้นขาคนซ้อนนะครับ แล้วก็เบาะมันจะสั้นแต่ทีเนี้ยตัว Hypermotard Mono ตัวเนี้ยผมไม่ชัวร์เพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวจริงนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่า เบาะมันจะสั้นไหม คนขี่แล้วมีคนซ้อนจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมดูจากในรูปแล้วเนี่ยจากหลายๆสื่อที่ไปรีวิวมาเนี่ย ผมว่าเบาะสั้นเหมือนวิบากอ่ะผมว่าชัวร์เลย นะครับแต่ก็เดี๋ยวต้องดูตัวจริงอีกทีแล้วกันยังไม่ confirm หรือเพื่อนๆคนไหนมี ได้ไปดูตัวจริงแล้วแล้วก็มีข้อมูลเนี่ยนะครับก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงของรถเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันดีนะครับ ก็ ถ้าอยากจะได้รถ บิ๊กไบค์สักคันหนึ่งราคามัน 500,000 อาจจะซื้อได้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าก็ต้องมองโจทย์เราอะนะครับว่าโอเคเราเป็นคนที่แบบ ชอบรถแรง torque ไหมนะครับรถน้ำหนักเบาเนี่ยเรารู้สึกมันจะน่ากลัวไปสำหรับบางคนหรือเปล่าเพราะบางคนก็ไม่ชอบรถน้ำหนักเบานะครับบางคนเนี่ยขี่เป็นสายออกทริปอย่างเงี้ยถ้าเป็นสายออกทริปขี่เดินทางไกลบ่อยๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยสไตล์รถมันเป็นรถทรงวิบาก นะครับมันเหมือนรถ naked อะ เวลาขี่อะร่างกายปะทะลมแล้วเวลานั่งเนี่ยถ้านั่งมันจะหลังตรงกว่ารถ naked อีกนะครับรถ naked เนี่ยมันยังมีอารมณ์ก้มนิดนึงในสไตล์สปอร์ตแต่บางทีรถสไตล์ motard เนี่ยนะครับแฮนด์จะอาจจะสูงกว่า นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้านั่งต้านลมขี่เดินทางไกลอาจจะมีความหวิวๆบ้างเวลาใช้รถที่น้ำหนักเบานะครับอย่างเวลาผมขี่ CRF ออกทริปเนี่ยนะครับเวลาเจอลมพัดแรงๆเนี่ยบางทีรถเซนะ บางทีเจอลมปะทะเข้าด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับรถแบบหวิวเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งที่ต้องคำนวณด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเดินทางไกลบ่อยก็อาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนที่แบบเป็นคนสไตล์มันๆสนุกๆชอบแบบบุ๊ดป๊าดขี่แบบมันๆอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเหมาะมาก นะครับผม ก็ ต้องตัดสินใจลองพิจารณาดูนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าใช้ นะครับ โอเคเรื่องสุดท้ายนะครับมาเทียบกับคู่แข่งเขาแล้วกันนะครับ คู่แข่งเนี่ยคือ KTM 690 SMCR ซึ่งเป็นรถ นำเข้า นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงสเปคเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างสูงเลยนะครับแรงม้า Ducati มากกว่านะครับ KTM จะมีแรงม้าประมาณ74นะครับส่วน Ducati ตัวเนี้ย Hyper Mono ตัวเนี้ยจะมีประมาณ77ก็จะเยอะกว่าประมาณ3ตัว4ตัวประมาณนั้นนะครับ แต่แรง torque เนี่ยแรง torque KTM จะมาดีกว่า นะครับแรง torque KTM จะมากกว่าประมาณเกือบ10 นิวตันเมตรเลยนะครับเพราะว่าแรง torque มัน ทางที่แรง torque มันเยอะกว่าเนี่ยเวลาออกตัวเวลาบิดอย่างเงี้ยมันจะให้ความเร็วให้ความสนุกที่มากกว่า นะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ดีไซน์2คันนี้เทียบกันเนี่ยผมว่า Ducati ชนะเพราะว่าผมชอบสีแล้วผมก็ชอบดีไซน์มากกว่าอย่างของ KTM เนี่ยมันจะดูแบบ ดูเป็นวิบากไปนิดนึงแล้วก็มันดูแบบดูโบราณโบราณนิดนึงอาจจะเป็นไปได้ว่าโมเดลมันเก่าแล้ว นะครับก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือว่าราคานะครับราคาเนี่ย KTM เนี่ยเป็นรถนำเข้านะครับ SMCR เนี่ยราคาประมาณเกือบๆ 700,000 นะ 689,000 นะครับราคาที่ผมเช็คมาในเว็บอะ ราคาประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง เทียบจากราคาแล้วมันต่างกันประมาณ 200,000 เนี่ยมันก็บางทีมันก็น่าคิด นะครับแต่บางคนอาจจะเป็นสาย KTM สายชอบ KTM เนี่ยก็ดีนะครับเพราะว่า KTM เนี่ยมันเขาเป็นเทพในของสไตล์วิบากสไตล์ลุยแล้วนะครับถ้าสังเกตของรถ KTM เนี่ยน้ำหนักรถของเขาเนี่ยจะมีความเบากว่ารถในคลาสเดียวกันแบบแทบทั้งหมดเลยนะครับอย่างตัวเนี้ย SMCR เนี่ยน้ำหนักก็จะเบากว่า Hypermotard Mono ด้วยนะครับ SMCR น้ำหนัก 147 ส่วน Hyper ตัวนี้นะครับ 151 ห่างกัน 4 กิโลนะครับ ส่วนรถ Adventure เนี่ยที่ผมไปเช็คมานะAdventure R 790 นะครับน้ำหนักประมาณ 170 ปลายๆถือว่าเบานะครับในรถที่คลาสเกือบๆ 800 ซีซีแล้วเป็นรถที่รถ Adventure ด้วยน้ำหนักประมาณ 170 180 เนี่ยถือว่าเบา นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งอย่าง F850 GS นะครับหรือว่าพวก 800 ตระกูลอื่นเนี่ยน้ำหนักส่วนใหญ่จะทะลุ 200 กิโลหมดเลยนะครับหรืออย่างตัวเล็กๆอย่าง KTM Duke 200 อย่างเงี้ยนะผมก็เคยลองขี่ดูบ้างนะครับน้ำหนักเบามาก นะครับฉะนั้นเนี่ย KTM ก็จะได้เปรียบตรงที่น้ำหนักเบาแต่ว่าราคาเนี่ยด้วยความที่รถนำเข้าเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างที่สังเกตได้ชัด นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาพูดคุยกันนะครับในสไตล์ของรถ motard ที่ผมเคยขี่มาแล้วก็จะมีความรู้สึกส่วนตัวที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับผมไม่เคยขี่ยังไม่เห็นตัวจริงด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้ นะครับสุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับสวัสดีครับ